วิกฤตเงียบในวิถีชีวิตที่เปราะบาง ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่ซับซ้อน โอกาสการเข้าถึงและการเรียนรู้ ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของเด็กในพื้นที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน และมีปัญหาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาจำนวนมาก ส่งผลกระทบต่อทุนมนุษย์และเสถียรภาพสังคม จากข้อมูลประชากรปี 2566 พบว่าภาคใต้มีเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง 3-18 ปีรวมทั้งสิ้น 227,746 คน ซึ่งคิดเป็น 25% ของประชากรทั้งภูมิภาค ความฝันที่ไกลเกินเอื้อม จังหวัดที่มีสถานการณ์ปัญหาเด็กนอกระบบการศึกษาสูง ภาคใต้ ภูเก็ต ความท้าทายที่ต้องแก้ไข การพัฒนานโยบายการศึกษาที่เข้าใจบริบทท้องถิ่น คำนึงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมภาษา และสภาพสังคมเศรษฐกิจ เพื่อให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม หลุดจากห้องเรียนเท่ากับหลุดจากโอกาสในชีวิต เด็กจำนวนมากไม่น้อยในภาคใต้ไม่ได้หลุดแค่จากห้องเรียน แต่ยังถูกผลักออกจากโอกาสในชีวิตทั้งทักษะพื้นฐานการศึกษาต่อ และอนาคตที่สดใส ปัญหาการศึกษา คุณภาพการศึกษา ห้องเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์ครูไม่เพียงพอ วิกฤตคุณภาพการเรียนรู้ ทักษะการอ่านพื้นฐานน้อยกว่า 30% เด็กอายุ 7-14 ปี ยะลา นราธิวาส ทักษะการคำนวณน้อยกว่า 40% เด็กอายุ 7-14 ปี ยะลา นราธิวาส ผลสัมฤทธิ์รวมน้อยกว่า 80% อ่านเขียนคิดเลขในบางจังหวัด วิกฤตเด็กนอกระบบ เด็กประถม 6-11 ปีนอกระบบ 15% จังหวัดสงขลา 1 ใน 7 ของเด็กวัยประถม เด็กมัธยมต้น 12-14 ปีออกกลางคัน 20.7% นราธิวาส การต่อเนื่องประถมมัธยม 85-94% ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยประเทศ โรงเรียนในเมือง ชนบท อุปสรรคทางวัฒนธรรมและภาษา หลุดจากห้องเรียนเท่ากับหลุดจากโอกาสในชีวิต ปัญหาที่อยู่อาศัย สภาพความเป็นอยู่ ผลกระทบต่อการศึกษา ข้อมูลผู้เดือดร้อนด้านที่ดินและที่อยู่อาศัยภาคใต้ ข้อมูลประชากรในพื้นที่ภาคใต้ เนื้อที่รวม 73,848 ตารางกิโลเมตร 14 จังหวัด 151 อำเภอ 1,176 พื้นที่อปท 8,683 หมู่บ้าน 9,497.86 คน ข้อมูลณเดือนมกราคม 2567 ส่วนบริหารงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน การอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ที่ดินคทช 300,955 ไร่ ข้อมูลสำรวจผู้เดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย ปี 2568 จำนวน 13 จังหวัด 388,534 ครัวเรือน บุกรุกที่ดินรัฐ 33,011 ครัวเรือน เช่าที่ดิน 29,164 ครัวเรือน ที่ดินตนเอง 326,359 ครัวเรือน รูปแบบการพัฒนา 1. ปรับปรุงในที่ดินเดิม 170 โครงการ 2. ปรับปรุงในที่ดินตนเอง 913 โครงการ 3. ซื้อที่ดินสร้างชุมชนใหม่ 66 โครงการ 4. เช่าที่เอกชน 1 โครงการ ความมั่นคงของมนุษย์เริ่มต้นจากการศึกษา และที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแนวทางที่ทุกคนสามารถช่วยได้ สานพลัง 5D สู่วิถีความสุขของคนใต้ มั่นคงตั้งแต่เกิดเติบโตอย่างมีศักดิ์ศรี และมีชีวิตที่ปลอดภัยจนสูงวัย เรียนดี เข้าถึงการศึกษาเรียนรู้ทักษะ ชีวิตการเรียนรู้ในงานเรียนรู้เพื่อคุณภาพชีวิต ดูแลดี พัฒนาการเด็กเล็กพ่อแม่มีทักษะการเลี้ยงดูส่งเสริมสุขภาพกายจิตไม่เป็นภาระครอบครัวการดูแลแบบประคับประคอง เศรษฐกิจดี ทักษะอาชีพการออมเพื่ออนาคตมีงานทำรายได้เพียงพอ มีเงินออมสวัสดิการเรียนรู้เพื่อคุณภาพชีวิต ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยมั่นคง บริการพื้นฐานครบบ้านมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งบ้านเหมาะสมผู้สูงวัยชุมชนปลอดภัย สังคมดี ปลอดภัยจากความรุนแรงคุ้มครองแรงงานชุมชนปลอดอาชญากรรมปลอดภัยจากการถูกทอดทิ้งล่วงละเมิด สานพลัง 5D สู่วิถีความสุขของคนใต้